ที่ทำกับหอยนั่นได้ที่หนึ่งความคิดสร้างสรรค์
อืม
ทำกับหอย
อืม
ทำน้ำกันนะ
น้ำที่ ผู้ใหญ่แค่กันแหละ
ได้ที่หนึ่ง เรือหอย
มันทำยากไง นี่วัดเขาทำพระ วัดไทรงาม มี
เมื่อกี้อยู่ซอยโน้นก็มี
เออ เรือเล็ก
ฮะ
มี มีทุกสีนะคุณ เรือดำ เรือแดง เรือเหลือง เรือขาว
นี่แดง
<laughs> มีทุกสีเลยอยู่โน่นน่ะ
แดง
เนี่ยวัดยางหมูก็ได้นะ ได้ชมเชย
เนี่ย
เนี่ย
โอ้ย โอ้ย
ขน
นาคนาคเก้าตัวเหมือนกัน
เออ ขนาดใหญ่ได้ลำดับที่สี่
เรียนแบบไปวัดปากคู
ได้ลำดับที่สี่
เรียนแบบวัดปากคู
ไม่เรียนแบบหรอกของเขาแบบใครแบบ
เหมือนกันเป๊ะเลย
อืม วัดดอนยาก็เหมือนอย่างนี้แหละ แต่ว่าหัวห
แบบเดียวกันั
วนาคเขาเยอะ
แข่งแข่งกัน
เยอะกว่า
ปัญญานาคเยอะกว่าเลยนะ
เออ นี่หัวนาคน้อย มันก็เลยไม่นะ ทางนี้หาง
แต่ว่าสีไม่เหมือนกันสีติดกัน
หางนาค แต่ก็สวยอยู่นะ เนี่ยกงตาก ของกงตากเขาได้ขบวนแห่ไม่ใช่ได้เรือ เรือเป็นสุพรรณหงส์ ของวัดกงตากได้ประเภทขบวนแห่
อืมแค่ดี
แห่ดีมีนักร้อง
เพลงดีร้องเพลงดี
เออ คนเล่นคีย์บอร์ดดี ก็เลย ได้ที่สอง
<laughs>
คนเล่นคีย์บอร์ดไม่ดีก็เลยได้ที่สองเลย วัดคงคาล้อม
ใส่
นี่แบบว่ามันเถอะทะอ่ะมันก็เลยไม่สวย
อ๋อไม่ไม่เป็นระเบียบ
มันทำแบบไม่ละเอียดไม่ปานีตอ่ะ
ไม่เป็นระเบียบใช่ไหม
ใช่เถอะทะ แบบมันยังไงอ่ะ มันไม่เป็นระเบียบอ่ะ ไม่เรียบร้อย
ลุงพลัง
เออ
พายุงพลัง
ลำนี้ก็สวยนะเนี่ย ประดับเพชรพลอยเต็มเลย
อัญมณีเรืออัญมณี
เออ วัดมูลเหล็ก วัดขี้เหล็ก ค่ำๆแถวหน้าออกก่อนแหละ ใช่ไหม
อืม
เพราะว่าหันหน้าไปฝ่ายนี้แล้วอะ
เออใครออกก่อนก็โล่งก็ออกงั้นออกไม่ได้แน่น
นี่ลำดับที่สี่แบบขบวนแห่วัดโฉลกศิราราม
แต่นี้ก็จะวางพอๆอยู่ท้าย
อืม เทศบาลช้างซ้าย หมดแล้ว หมดแล้วใช่ไหม
ท้าย
ฮะ
ต้องยาดาม
ได้อันดับสอง
ประเภทอะไร
ประเภท
สวยงาม
สวยงาม
สวยงามประเภทสวยงาม สวย